การที่เราพูดว่าวันนี้กินมาทั้งวันแล้วมื้อเย็นไม่กินเดียอยู่ดีๆก็คือแบบ unplan เพื่อหวังว่าแบบโอ๊ยตอนเย็นเดี๋ยวก็นอนแล้วไม่กินละอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีคิดแบบนี้ผิดเพราะอะไรการที่เรา unplan ไม่ได้วางแผนเรื่องของอาหารการกินมาเนี่ยนะคะแล้วเราไปกินแบบช่วงกลางวันอะเยอะมากเราก็แน่นมากจนทำให้เรารู้สึกว่ามื้อเย็นเราจะต้องงดเนี่ยอันนี้คือส่วนใหญ่ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องของการจัดสารอาหารแล้วกินวันละมื้อเนี่ยอาจจะอยู่ในแบบข้อยกเว้นแต่ถ้าคนที่ไม่ได้มี การวางแผนหรือความรู้ในเรื่องของโภชนาการเนี่ยคือกินตามใจฉันออกไปข้างนอกเจออะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ plan ไว้แบบนี้จะไม่โอเคนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา quiz 6 ข้อนะคะสำหรับเรื่องของความเข้าใจในการลดน้ำหนักนะคะข้อที่ 1 ในการลดน้ำหนักเราควรชั่งน้ำหนักบ่อยๆถูกหรือผิดเราควรชั่งน้ำหนักบ่อยๆไหมเวลาที่เราลดน้ำหนักบางคนก็บอกว่าชั่งบ่อยๆดีถ้าใครที่บอกว่าไม่ใช่การลดน้ำหนักเนี่ยไม่ควรที่จะชั่งอะไรบ่อยๆอาทิตย์ละครั้งก็พอนะ 2-3 วันครั้งก็พออะไรเงี้ยหรือแบบถ้าวันละครั้งก็อาจจะยังแบบบ่อยสำหรับบางคนละนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยควรชั่งบ่อยๆถูกหรือผิดนะคะเฉลยควรชั่งน้ำหนักบ่อยๆไหมไม่ใช่จ้ะคืออย่างนี้พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าโดยธรรมชาติน้ำหนักของคนเราเนี่ยนะปกติแล้วนะน้ำหนักคนเรามันบวกลบได้ถึง1กิโลเลยอะมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับน้ำที่ดื่มรวมถึงในเรื่องของ เกลือต่างๆที่เราได้รับทำให้น้ำหนักตอนเช้าอะสมมติชั่งได้55ตอนเย็นทำให้56อย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีทั้งน้ำทั้งเกลือเข้าไปหรือบางทีเราก็แบบกินแป้งพวกแป้งน้ำตาลพวกนี้1กรัมของคาร์โบไฮเดรตมันจะดึงน้ำไว้3เท่าของน้ำหนักของตัวมันน้ำหนักตอนเย็นอ่ะมันจะหนักเพราะว่า carb อ่ะมันดึงน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเรา low carb กินแป้งลดลงนะน้ำหนักเราอ่ะมันก็จะไม่เหวี่ยงมากเพราะฉะนั้นชั่งน้ำหนักไม่ควรที่จะชั่งบ่อยเพราะยิ่งถ้าเราชั่งบ่อยหนึ่งนอกจากจะนอยแล้วเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่จะทำให้เราอ่ะกินอาหารที่แบบผิดวิธีโอเคข้อที่2ไขมันแบบไหนที่ควรที่จะจำกัดเอาง่ายๆไม่กินอ่ะให้กินน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ข้อกอไก่ไขมันสัตว์ไขมันสัตว์ในที่นี้คือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดขอไข่น้ำมันมะกอกนะคะคอควายน้ำมันถั่วเหลืองนะคะใครตอบกอไก่ก็ถูกเหมือนกันนะแต่ถูกไม่หมดเพราะว่าไขมันสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นไขมันดีเพียงแต่ว่ามันไม่ถึงกับกินได้แบบไม่อั้นอ่ะคืออย่าง WHO เขาก็แนะนำว่าพลังงานที่ร่างกายเราควรได้รับในแต่ละวันเนี่ยควรมาจากไขมันอิ่มตัวของสัตว์เนี่ยนะอยู่แค่ประมาณ 10% ของพลังงานที่เราควรจะได้รับในแต่ละวันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเรากินแบบมันหมูอย่างเงี้ยนะเราก็ควรที่จะจำกัดในเรื่องของการกินด้วยข้อขอไข่อันนี้ถือว่าเป็นไขมันดีอันนี้ควรหามากินทุกวันนะพวกเรานะน้ำมันมะกอกต้องบอกว่าสกัดเย็นนะคือจะเป็นตัวที่มีพวกโอเมก้า 9 แล้วตัวนี้ก็จะให้ผลในเรื่องของการป้องกันเรื่องโรคหัวใจ ควรหามากินนะคะ ที่ควรจำกัดเลยเนี่ยก็คือว่ากินน้อยที่สุดนะก็คือน้ำมันพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพดพวกน้ำมันเมล็ดต่างๆเนี่ยนะคะ แต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้ให้น้ำมันโดยธรรมชาติของตัวมันเองอย่างถั่วเหลืองมันเป็นแป้งใช่ไหมข้าวโพดมันก็เป็นแป้ง โดยธรรมชาติมันไม่ได้ให้น้ำมัน มันไม่ได้เหมือนกับพวกน้ำมันงาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างน้ำมันงาเนี่ยกินได้ หรือน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยโดยธรรมชาติเขาก็แบบสกัดออกมา คือแค่กดอัดบีบมันก็เป็นน้ำมันออกมาเลยอะไรเงี้ยอันนั้นกินได้ แต่พวกถั่วเหลืองอะปกติเนี่ยเวลาที่เราเอามาคั้นเนี่ยมันให้เป็นแป้งเขาเอาไปทำเต้าหู้นะเพราะฉะนั้นพวกนี้โดยธรรมชาติมันไม่ได้ให้น้ำมันนะคะผ่านกรรมวิธีต่างๆเนี่ยนะคะมันจะให้เป็นน้ำมันออกมาซึ่งมันจะไม่ดีต่อเรื่องของสุขภาพ มันจะให้เป็นลักษณะของน้ำมันโอเมก้า 6 นะคะ เยอะมากซึ่งโอเมก้า 6 เนี่ยทำให้เซลล์เราอักเสบและทำให้การลดน้ำหนักช้า ลงไปอีก ข้อที่ 3 ลดน้ำหนักได้ดีเมื่อเรางดมื้อเย็นถูกหรือผิดคือ mindset วิธีคิดจุดตั้งต้นของการใช้ชีวิตของเรา มันไม่ได้เริ่มมาจากว่าเราจะไปตัดมื้อไหนออกจากชีวิตนะคะ แต่ว่าการที่เราพูดว่าวันนี้กินมาทั้งวันแล้วมื้อเย็นไม่กินเดียอยู่ดีๆก็คือแบบ unplan เพื่อหวังว่าแบบโอ๊ยตอนเย็นเดี๋ยวก็นอนแล้วไม่กินละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีคิดแบบนี้ผิดเพราะอะไรการที่เรา unplan ไม่ได้วางแผนเรื่องของอาหารการกินมาเนี่ยนะคะ แล้วเราไปกินแบบช่วงกลางวันอะเยอะมากเราก็แน่นมาก จนทำให้เรารู้สึกว่ามื้อเย็นเราจะต้องงดเนี่ยอันนี้คือส่วนใหญ่ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องของการจัดสารอาหาร แล้วกินวันละมื้อเนี่ยอาจจะอยู่ในแบบข้อยกเว้น แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มี การวางแผนหรือความรู้ในเรื่องของโภชนาการเนี่ยคือกินตามใจฉันออกไปข้างนอกเจออะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ plan ไว้แบบนี้จะไม่โอเคนะคะอันนี้พวกเราต้องรู้นะ สมองคนเราจะรู้สึกอิ่มหลังจากกินไปได้สักกี่นาที ให้พวกเราเอาไปประยุกต์ใช้เวลาที่เรากินนะคะ ว่าเราจะได้กะจังหวะการกิน เวลาที่เรากินเนี่ยให้กินให้ได้จังหวะที่มันแบบไม่ได้เร็วเกินไป แต่สัญญาณความหิวความอิ่มเนี่ยกว่าที่มันจะเกิดการแปลผลในสมองของเราแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบอิ่มจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะ delay ออกไปหลังจากที่เราอิ่มจริงๆ จากกระเพาะอาหารของเราอะนะไปประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ข้อนี้นะ ต่อข้อ 5 ต้องวางแผนการกินทุกมื้อใช่ไหม ตอบอะไรจ้ะถูกผิดถูกต้องค่ะก็คือต้องวางแผนล่วงหน้าการกินทุกมื้อจ้ะในทุก 1 สัปดาห์เนี่ยเราก็ต้อง list มาแล้วว่าใน 7 วันของเราเนี่ยนะมีอะไรบ้างที่เราจะต้องกินในแต่ละวันปริมาณเท่าไหร่ สุดท้ายมันเกี่ยวข้องกัน ว่าเราอ่ะควรจะจดบันทึกการกินเป็นประจำทุกวันไหมเพราะอะไรนะคะกอไก่เพราะว่าเราจะได้ติดตามว่าสารอาหารที่เราได้มันได้อะไรบ้าง ข้อขอไข่เพราะว่าเราจะได้วางแผนการกินล่วงหน้าไปเลย หรือคอควายถูกทุกข้อจ้ะเฉลยถูกทุกข้อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนอกจากวางแผนแล้ว เวลาที่เราจดบันทึกมันจะมี unplan บ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมาจดบันทึกตามหลังด้วย แล้วการจดบันทึกเนี่ยว่าวันนี้เรากินอะไร มันจะทำให้เห็นเลยว่าในแต่ละวันเนี่ย exactly แล้วอะมีอะไรนะโอเคนะพวกเรา แล้วก็สำหรับในไลฟ์หน้าเพจกันในช่อง YouTube เราก็จะเจอกันจันทร์อังคารศุกร์นะ เวลาประมาณ2ทุ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ